เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ล่าสุดเดินทางมาถึงงวดที่เจ็ดแล้วนะคะ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือน แต่ไม่เกิน สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกิโลกรัมละ สองจุดเก้าสอง บาท ขณะที่ราคารัฐบาลประกันหรือราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะคะดังนั้นในงวดที่ เจ็ด ของการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ธกส.จึงไม่ต้องจ่ายชดเชยส่วนต่าง เพราะราคากลางอ้างอิง สองจุดเก้าสอง บาทต่อกิโลกรัม สูงกว่าราคาที่รัฐประกันไว้ที่ สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม ดังรายละเอียดตามภาพนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีผลิต หกสี่ทับหกห้า ราคาเป้าหมายที่รัฐประกัน สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม หัวมันสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย ตันและไม่ซ้ำแปลงนะคะ เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า ระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์